ว่าพี่ขี้เกียจ เดี๋ยวเก็บขี้ก่อน
อิ๋วกูไม่อยากอยู่ไม่ได้แดกกันเลย
เอาล่ะ
เรา
เนอะ
ก็จะ
จะมาเรียนกัน
ถ่ายรูปก่อน
นะถ่ายรูปก่อนนะจ๊ะ
เจ๊เจ๊
หนึ่งสองสามตูดอีกตูดอีกตูดอีกตูดตูดอีก ตูดอีกตูดอีกตูดอีก ตูดอีกยอดเยี่ยมมากจ้ะลูก
เขาอยากเป็นยังเจเหรอพอพูดอื้ออือ
ไม่ใช่
คอนเป็นขี้ไม่ออกเฉยๆคอนแค่เบ่งขี้ไม่ออก บอลจะเข้าได้ไหมอ่ะอยากให้เติม
นะได้ไม่เป็นไรอาจารย์หม่อม
ไม่เข้า แต่อาจารย์แบบเปิดแล้วอาจารย์ไม่มีความอดทนอาจารย์
Sarah's lost teddy. Sarah had a teddy bear. She lost her teddy bear. Sarah looked under her bed. She looked in her closet. She could not find it. Sarah was sad. Her mom held her. Look. They found the teddy bear in the car. Sarah hugged her teddy bear. She was happy again.
อันเดิม
เปิดไปหน้าที่สอง
ครบปะ
ไอ้ต้องลุกถ่ายให้เขา
เปิดหน้าที่สอง อย่าเลย
โอ๊ย
จะอาบเหมือน
นักเรียนนะตั้งใจนะครับนะ เอามือถือผีบ้าไปเก็บกับครูเอื้องยัง
ไม่มี
ไม่ได้อยู่กับหนู
ดีมาก
มือ
เนอะ
ถือตาดูตา ปากอ่านตาม
เอาล่ะเราก็จะมาดูกันฮะ
อยากอ่านแบบเมื่อวานอ่ะแบบคนที่หนึ่งคนที่สอง
ใช่
ใช่
หนูไม่อยากอ่านรวม
เลี้ยงเลี้ยง
เพื่อนเขาอ่านไม่พร้อม
ใช่
หมวยเริ่มคำที่หนึ่งก่อนโลกแฮดมี
S A D H
ทุกคนอ่านตาม
H A D
คนต่อไปสอง teddy bear
T E double D Y Teddy T B E double D Y B E A R Teddy ตุ๊กตา
Teddy bear
Teddy bear ตุ๊กตาหมี
ทุกคนอ่านตาม
T E double D Y B E A R Teddy bear ตุ๊กตาหมี
สามล้อสูญหาย
L O
เดี๋ยวเพื่อนยังไม่ได้อ่านตามเลยสามล้อสูญหาย
L O S T ล้อสูญหาย
ทุกคนอ่านตาม
L O S T ล้อสูญหาย
สี่ her ของเธอ ไป
E R her ของเธอ
5 look มองดู
L O K look มองดู
L
L O K look มองดู
6 under ใต้
UNDER under ใต้
ไป
UNDER under ใต้
7 bed เตียง
BED bed เตียง B E อ่ะแล้ว bed เตียง
8 closet ตู้เสื้อผ้า
CLOSET closet ตู้เสื้อผ้า
ทุกคนอ่านตาม
CLOSET closet ตู้เสื้อผ้า
9 find หา
FIND find หา
ทุกคนอ่านตาม
FIND find หา
10 sad เสียใจ
S
อาเวียอ่านตามดู SAD sad เสียใจ
SAD sad เสียใจ
11
MOM
mom แม่ 11
mom mom
แล้วเอาใหม่ 11 mom แม่
MOM mom แม่
ทุกคนอ่านตาม
MOM mom แม่
12 help ช่วย
HELP help ช่วย
ทุกคนอ่านตาม
HELP help ช่วย
13 found พบ
FOUND found พบ
ทุกคนอ่านตาม
FOUND found พบ
14 car รถยนต์
CAR car รถยนต์
ทุกคนอ่านตาม
CAR car รถยนต์
15 hug กอด
HUG hug กอด
ทุกคนอ่านตาม
HUG hug กอด
16 happy มีความสุข
HAPPY happy มีความสุข
ทุกคนอ่านตาม
HAPPY happy มีความสุข
17 again อีกครั้ง
AGAIN again อีกครั้ง
ทุกคนอ่านตาม
AGAIN again อีกครั้ง
18 what อะไร
WHAT what อะไร
ทุกคนอ่านตาม
WHAT what อะไร
19 lose สูญหาย
LOSE lose สูญหาย
ทุกคนอ่านตาม
LOSE
20 where ที่ไหน
W
HE
WHERE where ที่ไหน
WHERE.
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวอาจารย์หม่อมช่วย WHERE where ที่ไหน
WHERE E where ที่ไหน
ทุกคนอ่านตาม
WHERE where ที่ไหน
21 Who ใคร
WHO who ใคร
ทุกคนอ่านตาม
WHO
22 Look for มองหา
LOOK FOR หา
ทุกคนอ่านตาม
LOOK FOR look for หา
23 How อย่างไร
HOW how อย่างไร
ทุกคนอ่านตาม
HOW how อย่างไร
24 Feel รู้สึก
FEL feel รู้สึก
ทุกคนอ่านตาม
FEL feel รู้สึก
25 End จบ END end จบ 25 ไป
END
ทุกคนอ่านตาม
END
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะนักเลงเดี๋ยวอาจารย์หม่อมขอสั่งของ
สั่งทอยอาจารย์หม่อมจะสั่งรถทอยใช่ไหม
เกมพัง
อาจารย์หม่อมจะสั่งรถทอยใช่ไหมผมรู้
ฮะ
บอกครับขึ้นน้ำครับ
ขออนุญาตไปกินน้ำ
จ้า
เขาไปกินน้ำกันไปด้วยสิขออนุญาตไปกินน้ำ
ทำไมจะเป็นยังไงพี่หลอก
อยู่ไม่ดีนะไปภาษา
พี่ลอกมือเหรอ
ขอไปอ่าน
หนักกว่าพี่อีก
ขอไปดื่มมาไปแล้ว
ที่มันแตกเอง
อ๋อเสร็จแล้ว
นั่นแหละ
ไปกัน
ไปอีกมันจะไป
ว่าไปดิจะได้คบผู้ชายแล้ว
ไปเลยครบเลย
ไปเร็ว
ไม่หิวไม่หิวน้
ไปเลยไปกินน้ำเพิ่มครับ
น้ำกับกุ้งใส่โอไอ้ต้นไม่ได้กินน้ำไอ้ต้นกินน้ำดำไอ้ต้นมันกินน้ำดำกินน้ำพลาสติกอ่ะเนี่ยไอ้ต้นมันกินน้ำพลาสติกแบบเนี้ย
หนึ่ง had me อ่ะหนึ่ง had me ตาใครหนึ่ง had me
ตายเลย
หนึ่ง had me
HAD had me
ไป
HAD
สอง teddy bear ตุ๊กตาหมีไป
TEDDYBEAR teddy bear ตุ๊กตาหมี
ตาม
TEDDY Y B E A R Teddy bear ตุ๊กตาหมี
3 lost สูญหาย
LOST lost สูญหาย
ตาม
LOST lost สูญหาย
4 her ของเธอ
HER
E R ของเธอ
ตาม
HER her ของเธอ
5 look มองดู
LOO
LOOK look มองดู5 look มองดู
L
อ่านสิ
LOO
LOO ก็ได้ลูก LOOK look มองดู
อ่านสิ
ไม่เป็นไรทุกคนอ่านตาม look มองดู
LOOK look มองดู
6 under ใต้
UNDER under
ตาใครอ่านนำจ๊ะ6 under ใต้
UNDER under ใต้
ทุกคนอ่านตาม
UNDER under ใต้
7 bed เตียง
BED bed เตียง
ทุกคนอ่านตาม
BED bed เตียง
8 closet ตู้เสื้อผ้า
CLOSET closet ตู้เสื้อผ้า
ทุกคนอ่านตาม
CLOSET closet ตู้เสื้อผ้า
9 find หา
FIND find
ทุกคนอ่านตาม
FIND find หา
10 sad เสียใจ
SAD sad เสียใจ
ทุกคนอ่านตาม
SAD sad เสียใจ
11 mom แม่
MOM mom แม่
ทุกคนอ่านตาม
MOM mom แม่
22 help ช่วย
ฮะ12
12 help ช่วย
HELP help ช่วย
ทุกคนอ่านตาม
HELP help ช่วย
13 found พบ
FOUND found พบ
ทุกคนอ่านตาม
FOUND found พบ
14 car รถยนต์
CAR car รถยนต์
ทุกคนอ่านตาม
CAR car รถยนต์
อย่าเหม่อลูก15 hug กอด HUG hug กอด ทุกคนอ่านตาม
HUG hug กอด
16 happy มีความสุข
HAPPY happy มีความสุข
ทุกคนอ่านตาม
HAPPY happy มีความสุข
17 17 again อีกครั้ง
AGAIN again อีกครั้ง
ทุกคนอ่านตาม
AGAIN again อีกครั้ง
18 what อะไร
WHAT what อะไร
ทุกคนอ่านตาม
WHAT what อะไร
19 lose สูญหาย
LOSE Lose สูญหาย
ทุกคนอ่านตาม
LOSE lose สูญหาย
20 where ที่ไหน
WHERE where ที่ไหน
ทุกคนอ่านตาม
WHERE where ที่ไหน
21 who ใคร WHO who ใครอ่ะ
WHO who ใคร
ทุกคนอ่านตาม
WHO who ใคร
22 look for มองหา
LOOK FOR look for มองหา
ทุกคนอ่านตาม
LOOK FOR look for มองหา
23 how อย่างไร
HOW how อย่างไร
ทุกคนอ่านตาม
HOW how อย่างไร
24 feel รู้สึก FEEL feel รู้สึกทุกคนอ่านตาม
FEEL feel
25 end จบ END end จบ ทุกคนอ่านตาม
END end จบ
1 had มี
ไปไม่ใช่หรออาหมวย
หมวย
1 had มี
HAD had มี
ทุกคนอ่านตาม
HAD had มี
2 teddy bear ตุ๊กตาหมี
TEDDYBEAR teddy bear ตุ๊กตาหมี
ทุกคนอ่านตาม
TEDDYBEAR teddy bear ตุ๊กตาหมี
3 lost สูญหาย
LOST lost สูญหาย
ทุกคนอ่านตาม
LOST lost สูญหาย
4 her ของเธอ ทุกคนอ่านตาม
HER her ของเธอ
5 look มองดู
LOOK look มองดู
ทุกคนอ่านตาม
LOOK look มองดู
6 under ใต้
UNDER under ใต้
ทุกคนอ่านตาม
UNDER under ใต้
7 bed เตียง
BED bed เตียง
ทุกคนอ่านตาม
BED bed เตียง
8 closet ตู้เสื้อผ้า
CLOSET closet ตู้เสื้อผ้า
ทุกคนอ่านตาม
CLOSET closet ตู้เสื้อผ้า
9 find หา
FIND find หา
ทุกคนอ่านตาม
FIND find หา
10 sad เสียใจ
S
SAD sad เสียใจทุกคนอ่านตาม
SAD sad เสียใจ
11 mom แม่
MOM mom แม่
ทุกคนอ่านตาม
MOM mom แม่
12 help ช่วย
L P help ช่วย
ทุกคนอ่านตาม
HELP help ช่วย
13 found พบ
FOUND found พบ
ทุกคนอ่านตาม
FOUND
found พบ
14 car รถยนต์
CAR car
ทุกคนอ่านตาม
CAR car รถยนต์
15 hug กอด
HUG hug กอด
ทุกคนอ่านตาม
HUG hug กอด
16 happy มีความสุข
HAPPY happy มีความสุข
ทุกคนอ่านตาม
HAPPY happy มีความสุข
17 again อีกครั้ง
AGAIN again อีกครั้ง
ทุกคนอ่านตาม
AGAIN again อีกครั้ง
18 what อะไร
WHAT what อะไร
ทุกคนอ่านตาม
WHAT what อะไร
19 lose สูญหาย
LOSE lose สูญหาย
ทุกคนอ่านตาม
LOSE lose สูญหาย
20 where ที่ไหน
W
HERE
WHERE
where ที่ไหน
Where ที่ไหน
ทุกคนอ่านตาม
WHERE where ที่ไหน
21 who ใคร
WHO who ใคร
ทุกคนอ่านตาม
WHO who ใคร
22 look for มองหา
LOOK FOR look มองหา
Look for เอาใหม่ look for มองหา
LOOK FOR look for มองหา
ทุกคนอ่านตาม
LOOK FOR look for มองหา
23 how อย่างไร
HOW how อย่างไร
ทุกคนอ่านตาม
HOW how อย่างไร
24 feel รู้สึก
FEL feel รู้สึก
ทุกคนอ่านตาม
FEEL feel รู้สึก
25 end จบ
END end ตอนจบ
ทุกคนอ่านตาม ไปแพ็คได้
ไปแพ็คไม่ใช่เหรอคะครู
ทะเบียนโตโต
เอ็น